ตอนนี้มีคนถามเยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องของพี่ชูชัยกับคุณไนกี้ ซึ่งมันมีภาพเป็นเป็นภาพเป็นวิดีโอต่างๆ ในงานวันเกิดว่าเออทั้งสองคนนี้มันมี step เป็นการควงแขนยกเค้กให้อุ้มพี่ชูชัยลงไปในบ่อน้ำพี่ชูชัยแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่อ่านึกออกไหม ลุ่มลงไปตอนอุ้มเนี่ย เป็นหน้าใกล้ๆประหนึ่งซีรีส์วายซีรีส์ Z เข้าใจยัง เป็นซีรีส์วายเธอนึกออกไหม เหมือน feel แบบ เหมือนจะแต่งงานนะอืมเป็น feel แบบหน้าใกล้ๆจมูกใกล้ๆ <laughs> เป็น feel นั้น ทีนี้เนี่ย พี่ชูชัยกับไนกี้เขาไปออกรายการของพี่มดดำรายการแฉ ก็ถามประเด็นนี้แหละว่ายังไงกัน พี่ชูชัยเขาก็เลยบอกว่า ก็คือคบหากันอยู่แหละ ดูดูกันอยู่เป็น feel อัพเป็น feel ดูดูกันอยู่ ส่วนคุณไนกี้เขาบอกว่ารู้สึกดีกับพี่ชูชัยนะ เพราะว่าเขาเองก็ได้พี่ชูชัยเนี่ยเป็นที่ปรึกษา อืมปรึกนะปรึกปรึกนะอืมเธอนึกออกมาแล้วปรึกปรึกกันอืมได้พี่ชูชัยเป็นที่ปรึกษาเขามาอยู่วงการก็เป็น feel วงการบันเทิง ก็คงไม่ได้จับธุรกิจอย่างอื่น ก็ได้พี่ชูชัยซึ่งเป็นนักธุรกิจมาปรึกไงอืมแต่พี่ชูชัยเขาบอกนะว่า ก็ดูดูกันอยู่ คือคบกันเป็น feel คู่จิ้น อืม เธอนึกออกไหมคู่จิ้นน่ะ คู่จิ้น แต่คู่จิ้นแบบกึ่งกึ่งคู่จริง เข้าใจยัง เออ เป็นคู่จิ้นกึ่งกึ่งคู่จริง โชว์หวีด โชว์หวิว โชว์หวาม โชว์หวีด โชว์หวานกันหยดย้อย โดยล่าสุดพี่โก้ พี่โก้เขาก็บอกว่ามัน มัน มันมดขึ้นแล้ว มันหวานมาก มัน feel ฟ้าจะหลดทรายนะ feel ฟ้าจะหลดทราย แต่ถ้าเป็นซีรีส์วายตอนนี้คือ feel บิลกินพีพีอืมบิลกินพีพีอืมเป็น feel นั้น คือถ้าย้อนอดีตกลับไป ถ้าพี่ชูชัยอายุสักยี่สิบสองพีพีไม่ได้เกิดนะคะ บาลองเซียกาชูชัยเดินเองค่ะ จบนะคะ